มันจะมีอาการเจ็บและมีอาการตึงเนี่ยค่อนข้างมากต้องใช้ความพยายามในการเดินการที่เราจะลุกหรือยืนเนี่ยมันทำแบบทันทีไม่ได้ ผมชนะชัยเป่งศิริวัฒน์นะครับปีนี้ก็อายุ 65 ย่าง 66 ปัจจุบันทำงานเป็นที่ปรึกษาทางด้านการบริหารกับกลุ่มบริษัทที่ทำธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับประตูและก็แผ่นพื้นแล้วก็ดูแลเรื่องงานบัญชีอีกหลายๆบริษัทเวลาเรานั่งทำงานนานๆเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเลยเนี่ยก็คือการที่เราจะลุกหรือยืนเนี่ยมันทำแบบทันทีไม่ได้มันจะมีอาการเจ็บและมีอาการตึงเนี่ยค่อนข้างมากจะเดินไม่ค่อยถนัดแล้วเดินไปสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะมีอาการซึ่งทำให้การเดินต้องใช้ความพยายามในการเดินแล้วก็มีอาการเจ็บหรือตึงที่บริเวณเข่าวันนี้มาทำการรักษาหลังจากที่ได้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็ให้ความรู้ว่าวิธีการรักษาเนี่ยจะดำเนินการอย่างไรรวมทั้งมีการทำกายภาพบำบัดการคลายเส้นนะครับแล้วก็ทำอัลตราซาวด์ตอนลงจากเตียงเนี่ยก็ลงได้สบายตอนเดินลงบันไดมาไม่มีอาการตึงของเส้นเอ็นที่อยู่หลังเข่าไม่มีอาการเจ็บอาการโดยรวมเนี่ยนะครับค่อนข้างจะดีมากที่มันจะมีอาการเจ็บหรือมีอาการตึงเนี่ยมันไม่มีอยู่ในขณะนี้แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเนี่ยเราก็ถือว่ามันยิ่งใหญ่แล้วแต่วันนี้ก็เกินเป้าหมายไปแล้วก็ต้องมาติดตามดูกันนะครับว่าเราจะกลับคืนสู่ภาวะที่ปกติได้มากน้อยแค่ไหนต่อไปครับ